ต้นกำเนิดของปี่ใน มีหลักฐานมาจากดนตรีอินเดียและมอญ นักวิชาการเชื่อว่าปี่ในได้รับอิทธิพลจากปี่ในอินเดียชเนและปี่มอญ สมัยกรุงศรีอยุธยามีการรับวัฒนธรรมดนตรีจากมอญเข้าสู่ราชสำนักไทยปี่ในจึงได้รับการพัฒนาและปรับปรุงตามแบบแผนไทย สมัยอยุธยา ปี่ในใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์เครื่องห้า และเครื่องคู่เพื่อบรรเลงประกอบการแสดงโขนและละคร เป็นสัญลักษณ์ของวงปี่พาทย์ชั้นสูงมีบทบาทสำคัญในพระราชพิธี และงานราชสำนัก สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้รับการปรับปรุงโครงสร้างทำให้เสียงมีความกังวานและมาตรฐานมากขึ้น ใช้บรรเลงรวมกับวงเครื่องสายและวงดนตรีมอญ ลักษณะของปี่ใน วัสดุทำจากไม้เนื้อแข็งเช่นไม้ชิงชันไม้มะเกลือ ลิ้นปี่ ใช้ลิ้นคู่ทำจากตับใบลานหรือไม้ไผ่ทำให้เกิดเสียงแหลมกังวาน รูเป่าและรูเสียง มีรูเป่าด้านบนและรูนิ้วสำหรับควบคุมเสียง หกถึงเจ็ด รู ขนาด ปี่ในมีขนาดสั้นกว่าปี่นอกแต่เสียงสูงกว่าและดังกว่า